สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ Top Sale นะครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทโตโยต้าชัวร์อำนาจเจริญนะครับ วันนี้ Top Sale พาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูรถ Honda City นะครับ SV นะครับ 1.5 นะครับ ปี 2014 นะครับ รถคันนี้สวยมากๆครับ ติดสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ระบบไฟ LED นะครับ แล้วก็มีล้อแม็กนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ หรือว่ามีระบบไฟเลี้ยวที่ทันสมัยมากๆครับ แล้วก็ที่เปิดกระจกนะครับ เป็นที่เปิดกระจกแบบโครเมียมเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังนะครับ รถคันนี้ออกแบบมาครบครันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ระบบท่อนะครับที่เป็นชุดแต่งนะครับสเกิร์ตของ Honda City คันนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ มาดูภายในกันครับ ส่วนภายในนะครับ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม แล้วก็จะมีจอ GPS นะครับกล้องหลัง รถคันนี้ใช้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คอนโซลหน้าถือว่ายังใหม่สวยมากๆครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้ยังน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยครับ ซื้อไปนะครับทำความสะอาดง่ายมากๆครับผม รถคันนี้นะครับก็ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจองนะครับ ให้ติดต่อท็อปเซลนะครับ เดี๋ยวจะมีเบอร์ให้ตามท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็ ภายในครับสวยหรูนะครับ สวยหรูมากๆนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ มีภายในที่กว้างนะครับ หรือว่า ระบบไฟฟ้าที่ทันสมัยนะครับ ต้องคันนี้นะครับ หรือท่านใดที่อยากได้รถกระบะรถรุ่นอื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ วันเดียวก็อนุมัติได้นะครับ คนต่างชาติก็ซื้อได้นะครับ ตอนนี้ท่านใดที่สนใจทักมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ